เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่เข้ามาชมช่องครูโด่งcoinครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่งcoinจะเป็นช่องที่นอกจากบางครั้งจะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ หลักๆครูโด่งก็จะมีการแบ่งปันความรู้ แล้วก็จะมาอัปเดตราคาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลามากมายนะครับครูโด่งจะมาอัปเดตราคาของเหรียญ สิบ บาท พศนี้นะครับ นั่นก็คือ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำหรับเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจำนวนการผลิต ถือว่าถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ถือว่าน้อยนะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญ หนึ่งล้านกว่าๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกก็ถือว่าเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ถือว่าน้อย เพราะว่าเวลานำมาใช้ในระบบหมุนเวียนก็มีโอกาสสูญหายได้ในระบบหมุนเวียน แล้วก็ยิ่งมีการปัจจุบันนำเหรียญเก่าๆไปหลอมเป็นผลิตเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเรื่องปกติ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตหนึ่งล้านกว่าๆถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับหก ต้องบอกว่าเหรียญนี้สมัยที่ยังไม่คนยังไม่นิยมกัน เหรียญนี้ยังไม่มีราคานะครับ ปัจจุบันที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเนี่ยเนี่ยเหรียญสภาพแบบที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยช้ำน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเงากิ๊บนะครับ ก็ช้ำน้อยนี้เฉลี่ยแล้วที่มีการซื้อขายกันเนี่ย เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับ จะอยู่ที่เหรียญละ สามสิบ บาท ลองลองดูนะครับ นี่คือการซื้อขายกันจริงในกลุ่มนักสะสมนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่เหรียญละ สามสิบ บาท สิบ เหรียญก็ สามร้อย บาท นี่คือข้อมูลจริงๆ ครูโด่งอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือลุงป้าน้าอาที่ค้าขายตาม ตลาดนัด หรือว่าน้องๆที่ทำงานตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เหรียญพศแบบนี้หลายคนไม่ทราบนะครับว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญหลายเหรียญก็หลักร้อยก็มีหลักพันก็มีหลายคนไม่ทราบว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับช่องครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยครูโด่งแนะนำเลยเนี่ยใครเจอปี สี่สามเนี่ยเก็บเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันแบบ ขี้หมูขี้หมาเลย ก็ ยี่สิบบาทแต่ว่าปัจจุบันที่เล่นกันก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทนี่คือข้อมูลจริงมีการซื้อขายกันจริงในกลุ่มนักสะสมนะครับแล้วก็วันหน้าราคาเริ่มแพงอีกแน่นอน วันนี้มีข้อมูลสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะใครเจอเหรียญปีสี่สาม เก็บไว้ทันทีแต่ครูโด่งก็เชื่อว่าหาแทบไม่ได้แล้วล่ะในใน เหรียญหมุนเวียน หรือว่าในระบบหมุนเวียนนี่หาไม่ได้แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วไม่ใช่พ่อค้า ครูโด่งแนะนำเก็บเอาไว้นะครับวันหน้าราคาสูงขึ้นอีกแน่นอนสำหรับวันนี้หวังว่าเป็นประโยชน์โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ